มีบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา มีหูใหญ่และหน้าใหญ่และดูเหมือนสุนัข แต่ที่แปลกคือมันไม่ได้เปิดการโจมตีโดยตรง และปากเล็กที่เปิดกรนเสียงดัง ชายผู้นั้นถือโอกาสแก้โซ่ในมือ คิดว่านี่เป็นสุนัขโง่ที่ชอบนอน แต่ก้าวต่อไปของสุนัขพลิกกลับการรับรู้ของเขาอย่างสมบูรณ์ จากนั้นเขาก็มาถึงทางเข้าถ้ำ โดยใช้แรงกระโดดเล็กน้อย บินออกไปหลายพันเมตร ฉากตรงหน้าเขาทำให้เขาตกใจแทบตาย สัตว์ประหลาดจากเมื่อก่อนยังคงหลับอยู่ แต่พริบตาก็อยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ปรากฏว่าสุนัขตัวนี้ไม่ธรรมดา มันไม่เพียงแค่วิ่งเร็ว เขามีชื่อสูงส่งมาตั้งแต่เด็ก คือด็อกเอ็กเขาไม่ฟื้นเลยกระโดดขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ว่าเขาจะบินได้ไกลแค่ไหนด็อกเอ็กยังสามารถระบุตำแหน่งที่เขาล้มลงก่อนหน้านี้ได้ หมาโง่ เมื่อเขาพยายามครุ่นคิดจะกำจัดหมาตัวนี้ได้อย่างไร บังเอิญไปเจอที่ซ่อนของเอเลี่ยน แค่เห็นเขากระโดดแล้วปีนขึ้นไป ด็อกเอ็กเห็นดังนั้นรีบตามเขาไป ที่นี่ทุกที่ล้วนมีเอเลี่ยนหน้าตาประหลาด เขาสแกนครั้งเดียว ค้นพบหินวิเศษที่ทำให้เขาเดินทางผ่านอวกาศ ปรากฏว่าชั่วโมงที่แล้ว เมื่อเขาออกสำรวจป่า บังเอิญหยิบหินวิเศษขึ้นมา แล้วแสงสีน้ำเงินก็พุ่งออกมา แต่เขาเดินทางไปดาวอังคารห่างจากภายนอกหนึ่งกิโลเมตร เพราะสูญเสียไฟอันน่าดึงดูดของโลก ตอนนี้เขาต้องการใช้การกระโดดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สามารถบินได้ไกลหลายร้อยเมตร ที่ทั้งระแวดระวังและประมาทเวลเลอร์ ถูกจับโดยมนุษย์ต่างดาวที่นี่ ในกรณีที่เขาวิ่งหนี และส่งด็อกเอ็กมาดูแลเป็นพิเศษ แต่ไม่คาดคิดว่าสุนัขต่างดาวตัวนี้ชอบเขา ไปไหนก็อยากติดตาม แต่ไม่ระวังทำร้ายชาวดาวอังคาร ด็อกเอ็กที่น่าสงสารถูกทุบตีในการต่อสู้ เพื่อช่วยสุนัขเพิ่งเห็นเขายีดและกระโดดกูชี่หนึ่งหมัดบินชาวอังคาร แต่ใครที่กลัวจะใช้กำลังมากเกินไปฆ่าชายคนหนึ่งโดยตรง หัวหน้าเพิ่งเห็นว่าคนนี้สู้ดี ดังนั้นให้เขาเดิมพันที่โคลนอดเสียมที่น่ากลัวที่สุดที่นี่กักขังสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดบนดาวอังคารไว้ พร้อมด้วยเขาคือผู้นำรุ่นก่อนที่พ่ายแพ้ มันเป็นในขณะนี้ เสียงคำรามดังทำให้ทั้งสองคนเกิดความตึงเครียดขึ้นในทันใด เขาเพิ่งฆ่ามนุษย์ต่างดาวที่ถูกส่งไปยังโคลนอดเสียมที่น่ากลัวที่สุดบนดาวอังคาร สัตว์ขนาดใหญ่ตัวนี้ต้องมีน้ำหนักไม่เกินสองตัน นักล่าสัตว์เพราะการจะจับมันต้องสูญเสียหลายหมื่นคน เมื่อเห็นว่าสัตว์ประหลาดเพิ่งฟื้นขึ้นมา เขาก็โจมตีอย่างรุนแรง แต่น่าแปลกที่สัตว์ประหลาดไม่มีตา อาศัยการได้ยินทั้งหมดเพื่อค้นหาศัตรู ภายใต้การแทรกแซงของเขา สัตว์ร้ายหาเหยื่อของมันทันที ช่วงเวลาสำคัญ โชคดีที่ผู้ชายคนนั้นกระโดดขึ้นมาทันเวลาเพื่อหนี แต่เขาถูกโซ่ที่ขาดึงลงมา สัตว์ร้ายที่โกรธแค้นยิ่งโกรธครั้งนี้ ปากก็อยู่ ในเวลานี้ผู้นำโบกมือ เพียงเห็นผู้นำโบกท่อระบายน้ำเปิดขึ้นอีกครั้ง ข้างในสัตว์ร้ายตัวอื่นวิ่งออกไป ทำให้เขาตกตะลึง เร็วๆนี้ เขาถูกสัตว์สองตัวเหวี่ยงไปมา หลังจากบินไปในอากาศกว่า แปดร้อย รอบ ล้มลงกับพื้น แต่ไม่ได้คาดหมายให้สัตว์ร้ายนั้นผูกมัดตัวเองด้วยโซ่ตรวน เขาใช้โอกาสนี้ใช้กำลังโดยตรงดึงหินลงมา แล้วเขาก็ใช้กำลังทั้งหมดของเขาเล่นลูกตุ้ม เล็งไปที่ขากรรไกรของสัตว์ร้าย โยนที่แข็งแกร่ง สัตว์ประหลาดเสียชีวิตทันที และอีกด้านหนึ่ง มนุษย์ต่างดาวดูเหมือนกำลังจะถูกกิน ช่วงเวลาสำคัญเห็นเขากระโดดเพียงครั้งเดียว ทุกคนคิดว่าเขาถูกสัตว์ร้ายกินแต่หลังจากนั้น เขาเจาะสัตว์ร้ายที่ออกมาจากภายในโดยตรงการแสดงออกอย่างกล้าหาญของเขาได้พิชิตเผ่าพันธุ์นักล่าอสูรอย่างสมบูรณ์กลายเป็นฮีโร่ของพวกเขาแต่ณเวลานี้ในอากาศทั่วไปก็มียานอวกาศสองลำปรากฏขึ้นปรากฏว่ามีอีกสองเผ่าพันธุ์บนดาวอังคารเผ่าพันธุ์สุดเท่และเผ่าพันธุ์ที่กดขี่พอเจอกันก็ทะเลาะกันทุกคนต้องการครอบครองดาวอังคารในเวลานี้สาวสวยคนหนึ่งตกลงมาจากยานอวกาศเห็นว่ากำลังจะล้มตายเพิ่งถูกค้นพบโดยเขาด้านล่างแค่เห็นเขากระโดดแลบินออกไปแต่สิ่งที่ทำให้คนอื่นคาดไม่ถึงนั้นแปลกเพราะเขาเข้าร่วมการต่อสู้เกือบทำให้คนนับหมื่นในเผ่าพันธุ์ล่าสัตว์ตายผู้หญิงคนนี้กำลังจะตายช่วงเวลาสำคัญเห็นแต่เขากระโดดการแสดงที่กล้าหาญเพื่อช่วยสาวสวยหญิงสาวกระพริบตาและหลงไหลในทันทีไม่จำเป็นไม่ต้องการแล้วเขาก็ตีอีกครั้งเชี่ยวชาญในการจัดการยานอวกาศขนาดเล็กทั้งหมด ผู้หญิงคนนั้นชื่อวีราเป็นเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์สุดเท่หลังจากที่รู้เบื้องหลังของผู้ชายคนนั้นแล้วเธอเสนออย่างแข็งขันที่จะช่วยให้เขากลับมายังโลกหลังจากพบพรานเป็นแนวทางแล้วสามคนและสุนัขหนึ่งตัวออกเดินทางแต่ไม่นานพวกเขาก็พบกับการซุ่มโจมตีปรากฏว่าเผ่าพันธุ์กดขี่ให้คนต้องการแก้แค้นเลยซื้อเผ่าพันธุ์ล่าสัตว์รู้สึกเหมือนกำลังจะโดนจับเพื่อประโยชน์ในการปกป้องวีราเขาตัดสินใจปล่อยเธอไปก่อนเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อเผชิญหน้ากับกองทัพเผ่าพันธุ์นักล่าแสนคนแต่ทันทีที่เขาหันหัวด็อกเอ็กก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขาด่าเท่าไหร่ก็ไม่ไปปรากฏว่าในไม่ช้าก็ถือว่าเขาเป็นเจ้านายของมันเห็นเผ่าพันธุ์นักล่าเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆหนึ่งคนและสุนัขหนึ่งตัวแยกกันเพื่อเริ่มต้นเล็งไปที่ยานอวกาศขนาดเล็กที่เฉือนลงมานักล่าสัตว์ป่าอยู่ในความบ้าคลั่งครู่หนึ่งเพียงเห็นเขาแกว่งแขนซ้ายและขวา นักล่าสัตว์ทั้งหมดถูกพัดจนฝุ่นตลบ ปรากฏว่าพ่อของวีระมาถึงทันเวลานั่นเป็นวิธีที่เขารอดชีวิตและผ่านการต่อสู้ครั้งนี้ในที่สุดทั้งสองก็แต่งงานกันต่อจากนี้ไปใช้ชีวิตที่ไม่มีดีกว่านี้และเขากับสุนัขก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดบนดาวอังคารเรื่องราวจบลงที่นี่